แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว ยู เจ ยู เจ สกุลเงินนั้นทำตลาดกรอบ sideway ดังนั้นเราจะเทรด ในรูปแบบของกรอบ sideway ด้วยการเทรดที่ sell ที่แนวต้านแล้วก็ buy ที่แนวรับ ตัวนี้จะมีแนวรับอยู่ที่ราคา หนึ่งห้าสามจุดเก้าสี่เจ็ด แล้วก็มีแนวต้านอยู่ที่ราคา หนึ่งห้าสี่จุดเจ็ดแปดเจ็ด กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยทดสอบที่โซนแนว รับและรอสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy เราจะ buy กลับขึ้นไปเก็บที่โซนแนวต้าน เมื่อราคามาถึงโซนแนวต้าน เราจะรอสัญญาณแท่งเทียน พี เอ Sell เมื่อราคามาที่แนวต้านแล้วมีสัญญาณแท่งเทียน พี เอ Sell เราจะ sell กลับลงมา และมาเก็บ ที พี ที่โซนราคา หนึ่งห้าสี่จุดหนึ่งห้าศูนย์ จุดนี้ก็เป็นแผนเล่นในกรอบ sideway ของคู่สกุลเงิน ยู เจ อ่า sell ที่แนวต้านแล้วก็ buy ที่แนวรับ